สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับ Loga ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ครับ ชื่อว่า Yaksa ใน Yaksa Pro Print Screen ที เค แอล Mechanical Keyboard ครับ ก็ตัวนี้นะครับถ้าใครเป็นแฟนเกม CSGO นะครับ น่าจะคุ้นกันดีนะครับลายนี้นะครับ เป็น skin ปืนนะครับระดับหายากสูงสุดจากเกม CSGO นะครับโดยฝีมือคนไทยนะครับ สู่สินค้าในโลกจริงนะครับ เจ้า Yaksa Pro ที เค แอล รุ่น Printstream นะครับ เป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับ ขนาด ที เค แอล ครับ ที่เพิ่มพื้นที่ในการเล่นเกม หรือโต๊ะทำงานของคุณให้มากขึ้นนะครับ ได้รับการร่วมมือและพัฒนากับโรงงานแบรนด์ Xify นะครับ แล้วก็เจ้า Printstream นะครับ เป็นดีไซน์ที่มีการผสมผสานและจัดวาง Geometric นะครับต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ ภาพรวมเป็น monotone สีขาวตัดดำนะครับ แต่งเติม เพิ่มความสนใจด้วยเส้นสีประกายมุกนะครับ แบบโฮโลแกรมนะครับ และชุดคำพูดที่ได้แรงบันดาลใจจากภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทีมของดีไซน์นะครับ ให้อารมณ์เหมือนการเขียนโค้ดซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ซึ่งดีไซน์มี part สีดำที่อิงมาจาก ASCII Art นะครับ ซึ่งในคำสั่ง ที่ใช้ในการทำ ASCII Art เนี่ย มีชื่อว่า PrintStream นะครับในภาษา Java นะครับ แล้วก็ที่พูดถึงต้นเมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับ เจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับว่าเป็น skin ที่แรงบันดาลใจมาจาก skin จาก CSGO นะครับปีเมืองไทยเดี๋ยวจะมีเล่นให้ดูช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับใน CSGO นะครับ แล้วก็เจ้า Yaksa Pro Printstream นะขออภัยนะครับมีให้เลือกเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ หรืออังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสเปคสินค้านะครับสเปคสินค้าตัวนี้นะครับเป็น Gateron นะครับ Gateron Red Switch นะครับ แล้วก็เป็น Hot Swappable Switch ด้วยนะครับ คือเท่ากับว่าเราเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ แล้วก็เป็นขนาดของคีย์บอร์ดนะครับ สามร้อยหกสิบเก้าจุดแปด นะครับ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ คูณ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ค่าส่งสัญญาณ หนึ่งพัน polling rate นะครับได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ เป็นพอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ น้ำหนัก เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด G ครับ แล้วก็มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด key ครับ เป็นไซส์ ที แอล นะจริง แปดสิบเจ็ด key cap นะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกมี สิบเก้า เอฟเฟกนะครับสำหรับ อาร์ จี บี backlight ครับ แล้วก็ สิบ เอฟเฟกสำหรับ ไฟด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมี Key Cap เอ บี เอส ครับ แล้วก็จะมี Anti นะครับ Anti Ghosting เอ็น เค อาร์ โอ นะครับ แล้วก็ เอ่อ working voltage นะครับ ห้า ห้า วี นะครับ แล้วก็ support กับ Windows แล้วก็ Mac ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้สามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ loga world dot com นะครับ สินค้าในกล่องทั้งหมดนะครับ มี จะมีคีย์บอร์ดนะครับ แน่นอนแล้วมีคีย์บอร์ดนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ จะบอกว่าวิธีปรับปุ่มไฟอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวดึง Keycap Switch นะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ให้ในกล่องนะครับ นี่ครับ ก็นี่คือเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้นะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะฮะ ไฟค่อนข้างสวยงามนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นไฟ น่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะ เล่น CSGO กับ skin เจ้าที่มาของคีย์บอร์ดตัวนี้ให้ดูนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า CSGO ครับ ตอนนี้ก็ดึกดึกพอสมควรแล้ว เดี๋ยวจะหาเซิร์ฟนะฮะแล้วเข้าไปลุยกัน นี่ครับ นะ แต่ว่า skin เป็นแบบว่าไม่ใช่ Factory New นะ อาจจะแบบเขินๆหน่อย ก็เอาเป็นแบบว่าเอาให้ดูไว้ เพื่อความสวยงาม อันนี้คือแบบว่าที่ที่ดูแข่งมานะครับ ที่ดูแข่ง CSGO มาก็เห็นแบบ Proplayer เลือกใช้ลายนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ค่อนข้างสวยงามเลยเดียว กด F โชว์ไปที่ โชว์แบบที่มีแสงหน่อย สวยๆ ก็ เนี่ยพามาหอมปากหอมคอ พามาให้ดู skin เฉยๆนะครับไม่มีอะไร เลยไม่เป็นแล้วผมตัวนี้ นะสวยงาม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้คลิปนี้ด้วยนะครับ เจ้าคีย์บอร์ด Loga ตัวใหม่นี้นะครับ Yaksa Pro Printstream นะครับ มาในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคา น่ารักเลยสำหรับคุณภาพคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับยังไงก็ ลาไปก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ